ป้อม
สวัสดีดีม ไม่เจอกันนานเลยนะ
อีเจ คนนี้เหรอวะแฟนเก่าน้องดีมอะ
ใช่ แล้วมันก็เล่าทุกอย่างให้กูฟังหมดแล้วด้วย
เดี๋ยวสิดีม
เฮียนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย น้องดีม พี่ว่าใจเย็นก่อนดีกว่านะมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันอะ
บอกให้มันเย็นไม่ได้หรอก เพราะที่สองคนนี้มันเลิกกันเนี่ย เพราะว่าอีชีต้ามันไปมีอะไรกับแฟนไอ้ดีมัน
ฮะ
แกเล่าให้เขาฟังเหรอ ก็นี้ จะได้รู้กันสักทีว่าเพื่อนพี่มันชั่วขนาดไหน
อ๋อนี่ เพราะว่าไอ้ชาตรีไปมีอะไรกับแฟนน้องดีม น้องดีมก็เลยจะแก้แค้นด้วยการแย่งน้องอาร์มมาเหรอ
จะโทษอีชีต้าคนเดียวก็ไม่ได้นะ ก็ต้องโทษแฟนแกด้วย ที่เลว
แล้วทำไมจะโทษไม่ได้อะ ก็เพื่อนพี่นั่นแหละมันทำให้ป้อมเขาเปลี่ยนไปอะ เมื่อก่อนป้อมเขาเป็นผู้ชายอยู่ดีๆแต่อีชิต้า มันเลว มันมาอ่อยป้อมอะจนป้อมไม่มีอะไรด้วย ป้อมก็เลยเป็นมันแกล้งไง
โอ้ยนี่อีน้องดีมคะคนมันจะเป็นเก้งเนี่ยไม่ได้นอนตูดชนกันแล้วมันก็จะเป็นกันได้ง่ายๆนะคะแล้วต่อให้คนมันจะไม่เป็นเนี่ยต่อให้ไปเยี่ยมช่องแคบมะละกาอีกกี่สิบรอบเนี่ยมันก็ไม่เป็นค่ะ
เราขอโทษนะดีม เราไม่เคยกล้าบอกเรื่องนี้กับดีมเลยอะ จริงๆแล้ว เรารู้ตัวว่าเราชอบผู้ชาย ก่อนที่จะเจอพี่ตาแล้วอะ
ทีนี้ชัดหรือยัง ว่าแฟนแกเขาคบแกเนี่ย เพื่อบังหน้า
นี่มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.